โอ้เพิ่นยกมือ
ย ปรบมือให้เงินมาแล้ว เงินมาแล้ว เงินมาแล้ว
เลขห้า
ปักกองนี่
มุตมาหัดลูกน้อยตัวแล้วตัวน้องอะดอก
อ่า ค่ะสวัสดีคุณแม่ค่ะ มาซื้อของนะจ้ามื้อนี้ ผมยินข่าวว่าอัน หนูเพิ่งรู้เนาะค่ะแต่สิซื้อบักฟักทองนำกันเนาะแต่กี้ก็บ่เห็นคุณแม่ใส่สร้อยใส่แขนพญานาคได้เป็นจังไดที่มาแม่
เออ เออ ที่มาที่ไปกาเออ มาภู สาธุเด้อองค์เทพองค์พบองค์ปู่องค์ยาจ้า องค์พ่อแม่นางธรณีจ้าเออ
จ้า
มามื้อนี้กะองค์ปู่ พญานาคานาคราชลานองเด้อมาเจอกับปู่องค์ตับจ้ามื้อนี้
จ้าสาธ
ก็ให้มีคุวามสุขความเจริญความรุ่งเรืองเจอกันด้วยดีภาวนาด้วยดี
อืม
ให้สื่อสารกันด้วยเสียงภาษาพระโนติโกอามาติกาโดสเกอร์
โอ้
สาธุปู่มาแล้ว
สาธุสาธุแม่
ขนลูกเลยปู่เอ้ยลูกหลานมาขอสู่ขอลาภสนี่เห็นปู่มาบังเอิญหรือว่าปู่เอิญใส่กัน
เออ ปู่บอกว่า โอ้ ดีใจหลาย
เออ
เออ ดีใจหลาย มาแต่ทางหนองหานแม่นบ่ปู่ถาม
แม่นจ้
แมนครับแม่
จ้า
า
โอ
โอ้ จัง้บ่เคย
น้องหานปลาแดงนั่งไอพุ่นละปู่
เออมา เออ ปู่มาแต่ลานหนองเด้อ
อืม จ้า
ปู่บ่ได้อยู่ลานหนอง แต่ว่าปู่อยู่ ทางโพนพิสัย
โอ
โอนพิสัย
แต่ว่า
้
ปู่มาประจำการอยู่ลานหนอง อยู่หันหลายปี
อ่า
ถ้าเป็น อันใดลงเรือลงหยังไปพาดกลางน้ำลานหนอง คือไปเซิร์ชปูลงไปพาไป
โอ้
องค์นี้ก็ได้ไปร่ำถวายปูอยู่ลานหนองจ้า
โอ้พระธาตุล่าหนองอันเบิกทรัพย์ก็เคยไปเที่ยหนึ่งอยู่ปู่
พระธาตุลานหนองเมืองเมืองหนองคายเบิกทรัพย์เคยไปบ่น้อ
ไปล้ำเที่ยหนึ่งถือเลขปู่
เออ
<laughs> ปู่ให้เลขมาหมวดนั่นน่ะถือกอยู่หันบ่ได้ไปมันไกล
จ้า
งวดนี้เด้ปู่บาทนี่อยากถือกน้ำเสน่ห์บาทเนี่ย
โอ้ โอ้งวดนี้มันเข้าพรรษาอยู่เด้อ เข้าพรรษาจำพรรษาเออจำพรรษาอยู่
อื ม
เออ ออกพรรษาแล้วก็จังจะมีโชค มีโชคก็คือ ตอนนี้ก็คือให้ให้มนุษย์ว่าหันใดเพราะว่าปู่นี่จำพรรษา เออ คือจัง ล่างมาเจอล่างกะมโนสิกามโนสิกามาสุสักเบิดสมัด
อ่ะ สาธุ คนเที่ยงลูกพี่น้องโอ
ทักทาย ทักทาย้
ยพ่อปู่ บ่มีรหัสมงคลแน่บ่
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
มาละก็ได้เนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธพุทธังธัมมังสังฆังสรณัง คัจฉามิพุทโธพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉา มิพุทโธพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉา มิปะโมเฮยปะโมเฮยปะโมเฮ
โอ
ย้
เพิ่นยกมือ
ปะโมเฮยเงินมาแล้วเงินมาแล้วเงินมาแล
เลขห้าเด้อพี่น้องเลขห้าเพิ่นยกมือห้าไหม
้ว แม่นคนยกค่ะ
อุ้ยตรงกับใจเราได้เลย เว้ยอันเอาอีกจักรอบในปู
ปะโมเฮยจับปะโมเฮยปะโมเฮยลูกเข้าใจบ่ปะโมเฮย ปะโมเฮยเงินมาแล้วเงินมาแล
อืม้
ว
หายังน้อบาทนี่ สังเกตมือเด้อพี่น้อง
ภาษา ภาษาเทพนะครับ
อืม
อ่า ว่า
เอาสิแปลว่าหยังเกโน
สาธุครับผม วันนี้ได้มาเจอคุณแม่นะครับ
สาธุ แต่เรียกว่ามีหาเออเหมือนที่เราไปได้มาเลย
ลุกเลย
สาธุไปแล้วบ่แม่บาทนี่ เป็นจังไดรู้สึกความรู้สึกว่า
แม่ รู้ร่วมรู้สึกแม่ มืดตึ๊บมิ่งไปจับไป
โอ้ นิ่งไปเลยติบ่งั้น
มิ่งไปเลยลูก
ค่ะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดจังซี่แหมเพิ่นว่าเงินมาแล้วเพิ่นว่า
แม่มานั่งอยู่นี่ แม่มาหารถแล้วดิ แม่มันมาอีกรอบสองมันบ่นี่ลูก
มารอบสองจ้า
โอ้แม่นบ่
จ้า
โอ้
หนูเห็นแม่ลุงพูนมาตอนแรกเนาะแม่มองมาหาพี่เบิกทรัพย์ก็คือแบบเหมือนหักกันเลยเนาะ
อืม เอาลงรถปุ๊บเราก็หันไปปั๊บแม่ก็หันมาปุ๊บ
คอมเมนต์ตาหันใส่กันเลยเนาะ
แม่
แบบว่าดวง
<laughs> เออ
ดวงอันนี้เลยเนาะแม่เนาะ
ดวง
เออ
ดวงเขากันแต่ข้าวขายฟักทองขายเฮ็ดตะลุกเนาะเขียว
เออ เออ มีแต่แม่ย่างไปซื้อน้ำลูก
มันอยู่ที่ความเชื่อของคนนำเนาะ
ๆแม่ แม่
แต่เราน่ะเชื่อเพราะว่าเราได้มาอยู่ไกล
แม่
แต่ว่าของหนูน่ะอยู่ทางพิจิตรหนูได้มาพีหนูก็เหนือเหนือดวงอีหลีเดะ
เออ
มาอยู่สายทางภาคอีสานเนาะ
แต่ว่า เมื่อกี้น่ะปู่เขาว่าอย่างนี้เงินมาแล้วเงินมาแล้วเวลาเพิ่นยกมือจังซี่แหม
คือพูดย้ำรอบสองก็เหมือนเดิมแต่ว่าอีกข้างหนึ่งจับที่หน้าอกนะแม่อีกข้างหนึ่งก็
แต่ว่าเพิ่นยกมืออย่างนี้แหมเออ
เออ
ยกมือเหมือนอยากให้โชคเรา
เออ แล้วเราแปลว่ายังไงแม่จับอย่างนี้เงินมาแล้วจะมาเฮ้ยจะมาเฮ้ยมันว่าหรือเปล่าเออ มันแปลว่าจังได
เออปะโม ปะโม
เนี่ย
เอาเพิ่นว่าปะโมเฮยแต่ว่าลูก
เออ
ปะโมเฮยก็เงินมาแล้วลูก
ใช่ แปลบานนี้เพิ่นโยกขึ้นจังสี่จังสี่
จังจังสิ
เออมันคืออีหยัง
ตอนอยู่ตอนอยู่บ้านก็มีพ่อเราเป็นลามเนาะ
เออ
พ่อเราเป็นลามมีคนมาหา
อืม
เอาเลยค่ะแม่สามถุงร้อยค่ะ
แม่ก็บอกจ้ะ
เออ
เลือกเลยค่ะ
แล้วทีนี้เพิ่นยกจังสี่หนูว่าสิมีหาได้เออ
เออ
อุ๊ยขนลุกบอกค่ะ
แล้วเราก็ไปสื่อแต่ละที่นะไปสื่อกับศาลกับภูมิเราเห็นเลขห้าตัวเดียวลอยเหมือนกันจักสิหาหยัง
เออ จักสิผู้หยังเนาะ
เออซื้อว่าหาหยังหรือว่าจะ
อืม เดี๋ยว
ปูกับปูเขาบอกกันอีก
หรือว่าสิเป็นเก้าหาเจ็ดหา เพราะว่าปู่พญานาคเป็นอันไหน
ปูกับเก้า
เป็นเก้าเป็นเจ็ดหรือเปล่าแม่
เพราะว่าจับใส่หนูจะข
เออ
แล้วก็
บ่
บ่ายโมง
เออแม่ลองตีให้หน่อย
อ๋อแม่แม่ถามตอนถามแม่ตอนนี้ทำถามหัวเข่าเลย
บอกโอ้ให้ตีเอา
ตอน ตอนแม่ก็บ่รู้เลยเออแม่แม่รู้บ่รู้ว่าแม่ย่างมานี่รอบที่สองแม่คือมารอบหนึ่งแล้วแม่มาตอนใด
อืม
หนูไปเอิ้นแม่แม่บ่มาเด้
ซะนี่ เออ
เออ
หนูไปเอิ้นแม่แม่บอกว่า
แม่
เดี๋ยวคุยกับพ่อก่อนเคลียร์ของก่อนแต่พี่
เออ
เออ
เบิกทรัพย์ไปเอิ้นบัดย่างมาเลยเลยนำกันอยู่
วะ
เออแม่นบ่
ซ้าย
เออย่างไปพ่อเพิ่นถ่ายรถเลยย่างมานำกัน
ย่างมาเลยเลยมาเลยนั่นเลยจังย่างมานำกันได้บัดหนูไปเอิ้นคือบ่มานั่นแล้ว
เออ เออ
แม่แม่เซอไปมืดตึ๊บมิ่งไปโดนเติบนะเออมิ่งไปโดนเติบ
แต่ว่าหนูว่านะ อันนี้บ่รู้ว่าสิแม่นบ่
เออ
เดี๋ยวหนูสิจดให้แม่
แต่หนูว่าแม่นล่ะ
สมุดหนูหมดเหรอ
ดวงเขามาหาคะ
เออ
อืม
เราไปเรียกไม่มา แต่พี่เบิกทรัพย์ไปเรียกมา
เออ พ่อเพิ่นยกมือแหม
เออ
เดินมาเอง
เออแม่นบ่ลูกล่ะ
ถ้าไปเออ ถ้าเป็นปู่น่าจะตัวนี้ แต่ว่าจะมีห้านะเจ็ดห้าเก้าห้าหกห้าเออ
ให้แม่เบิ่งก่อน ให้แม่เบิ่ง
พ่อเพิ่นเอามือนะมุมใส่เจ้าของ อืม
บ่
เออนั่นล่ะเพิ่นยกมือให้นะอ่า น่าจะตัวนี้
มันมันก็สวยทุกตัวเลยน่ะ
แล้วแม่ชอบ
ก็สวยตัว
ใจ
ไหม
นี้ล่ะ
ใจแม่ชอบตัวใดแม่วงให้ลูกหน่อย
แม่ก็ เออแม่ก็ชอบตัวนี้
ตัวนี้แม่วงวงกลมให้หนูหน่อย
แม่
แม่
ยกให้ลูกดูหน่อย
คิดชอบ
แม่
คิดชอบ
วงกลมเน้นๆให้หนูหน่อย
อืมเพิ่นเอามือใส่เจ้าของ
แม่นชอบ
แม่จะวงตัวนี้เก้าห้าแล้วโอ้ยสวยเลขสวย
จ้ะ
แม่ยกให้ลูกแม่
บ่เจอกันหลายปีโอ้แต่
โอ
คือฮอ้ดคือเก่าได้แม่
ยต่างคนต่างได้เพิ่นให้ไปทำหน้าที่อันที่แรกนั่นเออ
มัน เขาเอิ้นว่าความแลกกัน
อาหารมาให้ลูกดูหน่อย
แต่ผู้เบิกทรัพย์มากนี่มักจั่งใดน้อนี่ชอบตัวไหนจ๊ะ
โอ้ หนูว่าปู่เพิ่นเอามือใส่หนูก็คิดว่าตัวที่แม่วงนั่นล่ะเพราะปู่น่าจะเป็นเก้าตามที่หนูเคยนี่แม่ยกมาให้ทางนี้เลยจ้าขอถ่ายรูป
แม่ยก
คนดังหน่อย เออเออปู่มาเทียมร่างบางหันนี่เนาะแต่ว่ามีโอกาสก็สิไปหาอยู่ดอกเพื่อความชั่ว
วงกลม
จ้ะ
เพิ่นเอามือใส่เจ้าของเนาะเจ๊เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเพิ่นยกมือห้าน่ะยกสองรอบได้ได้แม่ทำสองรอบเลยเมื่อกี้นี้แม่ก็มาวงกลมเก้าห้าแม่ชอบมาค่ะ
ชอบจ้ะ
นั่นคือตรงกันแท้ <laughs> คือจังเพิ่นเว้ากันไว้นี่เนาะ
ชอบ
ทั้งทั้งที่ไม่ได้ถาม
พ้อกันเนาะ
โอ้ยขนลุกค่ะ
คิดฮอดกันแรงต่างคน
เออ
เออ
ต่างได้มาพ้อ
นานๆเจอ
เลขสวย
กัน
กันวันนี้วันเป็นวันที่โชคดีมาก
แม่น
อ่า
เออ ไม่เจอกันตั้งแต่นู้นละ
เจอกันค่ะ เจอกันแต่นานแล้วลูก
อ่า
แม่น
นานแล้ว ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าคุณแม่เพิ่นมาสองรอบเลยเด้วันนี้เราก็นั่งรอจนคุณแม่มาเนาะ
โอ้
ค่ะขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ขนลุกบ่